ดูเพลงมันทำ
นี่แหละตอนอาร์ตแก่อาร์ตก็จะป่วนเมืองอย่างเงี้ย
กูจะกะโหลกกะลา <laughs> กูจะแก่กะโหลกกะลาเหรอวะให้กูเล่นเป็นลุงวอลลี่ดีกว่า
ได้แค่นั้นแหละ
<laughs> วอลลี่แม่ง อุ้ยไอ้เหี้ยรักแร้ไอ้
วอลลี่ วอลลี่หายไปลูก
กูตื่นมากูเจอรักแร้โอ้นอนอื่นเลย เอานอนลืมตาด้วยอะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยรันเหรอWSD เอา
เฮ้ยมึงตื่นมามึงลืมวิธีเดินแล้ว อาร์ตต้องให้กูสอนเดินไหมแบบก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรเงี้ย อาร์ตมึงเดินดีๆดิ
เดี๋ยวกดยังไงเอ้ยอย่างนี้เหรอ
อาร์ตมึงเห็นไก่นี่ไหม เฮ้ยแต่อาร์ตเล่นวาโดกันไหม
เอ้ยไปเดินได้กันเอ้ยไปทางนี้ไปทางนี้เป็น
ปล่อยกูได้แล้ว เกมนี้เป้าหมายมันก็คือสำรวจ
รถเข็นเอา
โอ้ โอ้ อาร์ตกูโคตรฮอตเลย
เป้ทำอะไรเป้นะมึงบ้ากูเป้มึงทำอะไรอะเป้
เชี่ยกูฮอตเนิร์ดกูฮอตเนิร์ดทุ่มปะทุ่ม
ออกไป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 ไม่ อย่า
เป่าอาร์ตเป่า เลยดับละ
เป้เป้กูเป้เป้
ดับเหี้ยแล้ว เอ้ย
ไม่ได้อะมันไม่มี
อุ้ยเป้เป้เป้กูเห็นของอะไรเจ๋งๆด้วยอะ วางดิวางดิวางดิวาง วางกดเลยวางอะกดเลยวางอะ เป้กูหักครึ่งแล้ว
ก็กด
กูหักกูให้ตกไอ้กูหักไอ้กูหักหลังกูอ๋อ โอ้ได้แล้ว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 
อาร์ตเดี๋ยวพาออกเดี๋ยวกูพาออกไปจากที่นี่อาร์ตใจเย็นดิ
ปั๊บ ปั๊บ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 การล้างแค้นการล้างแค้น
โอ้ยเหี้ย
การล้างแค้นกูใช้ชาตีเฮ้ย
ไปละ ไปละ
เฮ้ยกูตัดขาตัวเองเป้
ไปละอาร์ตไปละ
มึงดูกูเลยดิมึงดูกูเลย กูคานตามกูคานตามมึงมานี่อีแก เฮ้ยมานี่เฮ้ยอ่ะ
อาร์ตยาเหี้ยกูตายแล้วเนี่ย
ซ้ำศพซ้ำศพอยู่ไหนวะเป้อยู่ไหนวะขาเดียวนี่แหละ วิชา
อาร์ตมึงจะฆ่าแต่กูอย่างเดียวเลยอาร์ตไอ้เหี้ย
ดาบสองมือ
ไม่ใช่เกม PVP ไอ้สัส
วิชาดาบสองมือ วิชาดาบสองมือวิชาดาบสองมือ
ว้า โอ้ยโอ้ยไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยพยาบาลพยาบาลอย่าคุยกับกูกูฆ่าคนอยู่
อาร์ตพอแล้ว
เอ้ย ดาบสองมือ มึกโรโรดาอาโซอัส
ขอร้องขอร้อง
ภารกิจคืออะไรวะเป้
ฆ่ากูมั้งไอ้เหี้ย
ฆ่ามันได้เลย
คุยกับมันดิคุยกับมันดิเอ้ยไอ้เหี้ยนี่อย่าเดินมาใกล้กูดิ
เอ้ยมันตบเอ้ยพยาบาลตบกูมึงตบกูแล้วมึงดีใจเหร้ออี
โอ
เอ้ยตบกูโอ้โหกูกิ้งเลยโอ้ยขาโอ้ยแขนใครแขนใครแขนกูพยาบาลตบกูแขนหลุดเอ้ยมึงนี่เองคนร้าย โอ้ไอ้เหี้ยเหลือแต่โครงแล้วไปกูเหลือแต่โครงแล้วโอ้โหกูเหลือแต่แอะ Them away taking they better than me ตอนเขาให้ดูบทเรียนเอากระทืบคนแก่เหรอภารกิจอะ
โอ้ยได้เลย
สภาพกูตอนนี้กูทำอะไรมึงไม่ได้แล้วเว้ย
เหี้ยด้วน
<laughs> เป้ไหนไปด้วย
อาร์ตออกไปเงี้ยเนี่ยออกไปไงเนี่ยกูกลายเป็นไอแอมเล็กแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs> แล้วกูอะกูกลายเป็นเหี้ยอะไรอะแม่กูกลายเป็นอะไรอะ กูกลายเป็นอะไร อยู่อย่างนี้กูขอไม่อยู่ดีกว่า อย่าลิอาจบังอาจทำลายงานปาร์ตี้นี้ และก็อย่าลื่นล้มบาดเจ็บล่ะ เปิดของขวัญได้จะพังลูกโป่งก็ได้ หรืออะไรก็ตามที่ต้องการทำแต่ว่าอย่าทำลายวันดีๆนี้ กูเหลือแค่นี้แต่กูยังมีเสียงร้องอยู่
เสียงมึงออกไปรูตูดอะอาร์ตกด X มึงอยู่น่าเกลียดมากเลยอาร์ตเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เอากูตายกูตายกูตาย เป้มึงปล่อยพึ่งเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตัวบวมดูอีน่าเกลียด
มึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรอ่ะ
<laughs> มึงมาลงมาดูพยาบาลไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแพ้พึ่ง
มันบวมเป่ง
เฮ้ยกูบวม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 บวมบวมโอ้ยกูเหลือแต่ท่อนกูเหลือแต่แกนอีกแล้วกูเพิ่งลงมากูเหลือแต่แกนอีกแล้วมึงทำอะไร ว้า
เฮ้ยทำเหี้ยเหรอ
เป้กูดำกูดำกูดำเฮ้ยหยุดทำท่าเหมือนลิงสักทีพยาบาลบอก
เฮ้ยได้ออกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือ แบบ อ๋อคือขาว่าเราซนอย่างกับลิงเนี่ยเหรอ อ๋อ โอ้ยขาแล้วขากูอะขากู
ยี่เหลือแค่นั้นอะ
ขากู
แล้วใครอะอาร์ต อาร์ตปล่อยกูไอ้เหี้ย มึงจะจูงมือกูทำไมเนี่ย
ป้าป๊าครับป้าป๊าครับในที่สุดก็ถูกโยนออกมาจากทีเจ้าพวกตัวเหม็น ฮะ กลับบ้านซะสิ